กลับมาอีกครั้งครับกับการเดินทางของเพื่อนทั่วไทยไปไหนก็ได้ รอบนี้ผมมีนัดไปบินโดรนสำรวจพื้นที่ป่าชุมชน และเรียนรู้เรื่องของการจัดการป่า รวมไปถึงการใช้ชีวิตในป่าส่วนตัวที่นี่ป่ายุบในครับ หลังจากที่เสร็จจากการทำนา ผมก็มุ่งหน้าไปยังจังหวัดระยอง ตามที่นัดกับเฮียนูเอาไว้ครับ
สวัสดีครับลุงกำนันโสครับ
รอบนี้ก็ยังมีกำนันโส
เป็นไง
ที่ขอติดตามไปเรียนรู้เรื่องของการจัดการป่า ในครั้งนี้ด้วยครับ
สวัสดีครับเฮีย ทำอะไรเนี่ย ป่ายุบในยินดีต้อนรับครับลุง
อะไรนะ
ป่ายุบใน
ป่ายุบใน
ติดแน่นอนทรงเนี่ย
ลงด้วยมาตีนี่เขาก็ไม่ให้ราคากลางฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะกลุ่มแสดงว่าเฮียทำเยอะเลย ไม่ได้มีความสุขเหมือนอย่างที่เราอยู่ปัจจุบันใช่ไหม ไม่แล้วผมชอบตรงที่คุณบอกว่าเวลาแม่งปลูกสามสามสาม gen เนี่ยสาม generation มาเนี่ยไอหาก็คือไอ้นั่นแม่งมันก็แตกกิ่งเหี้ยอะไรของมันแม่งเยอะแยะ
อย่าไปสนใจมันเอาใกล้ๆกันนะฮะ
เออเข้าใจ ใช่คือทำให้ของของไม้ที่กูต้องการเนี่ยแม่งชะลูดแล้วทีนี้มันไม่มาแผ่อย่างนี้เหมือนมึงเออ
ใช่และอย่าไปปลูกนอกนอกนาเขตนะฮะจัดการยากนะฮะ ก็มีก็ได้รู้ทางทฤษฎีเก็บเก็บข้อมูล แต่เวลามาปลูกจริงๆมานี่จริงๆเซนหรือเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยใบลงใบเลี้ยงก็ไม่เท่าไหร่ เอาหมูลุง
ครับ
มีกล้วยตาก ตากมีอยู่สองแบบแล้ววะ มีนมสาวครับ
ที่เราคือคือมันเข้ามา
เช้าของวันที่เรามีภารกิจต้องไปสำรวจป่ากันครับ เติมพลังด้วยอาหารเช้าก่อนที่เฮียจะพาเราชมป่า
เฮียรู้เลยว่า
ที่เฮียปลูกขึ้นมาด้วยมือตัวเองครับ
ตอนนี้กูมีปัญญาหาเงินอยู่บ้างเข้าใจป่ะเฮียแต่ยิ่งแม่งมาเจอเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วข้างล่างไปเจอกัน
เฮียอธิบายเรื่องของการจัดการป่ารวมไปถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการพื้นที่ก่อนที่จะแยกย้ายส่งกำนันกลับครับ
ก่อสร้างมันเขาสร้างปึ๊บ มันไม่เห็นไหมมันไม่แบ่งแยกกันหรอกครับ
อ๋อ อันนี้องค์ความรู้เฮีย
มันถึงซับน้ำไงครับ ต้นชาเนี่ยน่ากลัว ปืนส่องไฟ นี่ผมใช้ทั้งสองวิธี วิธีเจาะ แล้วก็วิธีมาเปิด เปิดหน้า พันเขาใหญ่ด้วยนะ
โอ้ แล้วงี้เขาไม่จับเราใช่ป่ะเอามาปลูกไหม
ไม่จับเขาจะจับนี่จัดการคลองอยู่นี่ คลอง
กำลังดีจัดการจัดการไหวไม่เหนื่อยจนเกินไป
เนี่ยตรงนี้เป็นแปลง
สวัสดีครับเพื่อนทั่วไทยไปไหนก็ได้ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยองครับ แล้วก็กำลังจะไปสำรวจพื้นที่ป่าชุมชนกับเฮีย ที่เขาแถวบ้านเฮียครับเดี๋ยวไปดูกันว่า เขามีวิธีการทำงานกันยังไง เดี๋ยวรอเฮียก่อนครับ
ผมเดินทางออกจากบ้านเฮียเพื่อไปยังจุดนัดรวมพลครับ เราไปรวมตัวกันก่อนที่เราจะขึ้นไปสำรวจพื้นที่ป่าชุมชนกันครับ
ตัวตัวนี้ ขึ้นมันนะขึ้นไปเด่นบนเขานู่น
เราเดินทางกันมาจนสุดทางครับ
จากข้างล่างตรงนี้ถึงนี่เลยใช่ไหม
ซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องจอดรถเอาไว้ข้างล่างครับ หลังจากนี้เราจะเดินเท้าเข้าป่ากันไกลพอสมควรครับ เพื่อที่จะเอาป้ายป่าชุมชนไปปักไว้ในพื้นที่ครับ
เรื่องถนนเรื่องอะไรเราง่ายเนาะ
พูดถึงเรื่องของป่าชุมชนครับ นิยามป่าชุมชน ป่าชุมชนเนี่ยคือรูปแบบการใช้ที่ดินและทรัพยากรต่างๆจากป่าที่ชาวบ้านในชุมชนรวมถึงชนบทที่อยู่ใกล้กับป่าเนี่ยครับใช้กันมาเป็นเวลานานแล้ว โดยมีการจำแนกการจัดการใช้ที่ดิน ป่าและทรัพยากรต่างๆ มีอาณาเขตและหลักเกณฑ์การใช้เป็นรูปแบบที่ยอมรับและรับรู้กันได้ทั้งภายในชุมชน รวมไปถึงชุมชนใกล้เคียงด้วยครับ พร้อมทั้งมีองค์กรชาวบ้านรูปแบบหนึ่งรับผิดชอบด้านการจัดการอย่างเหมาะสม หน้าที่นี้พี่ๆเขาก็กำลังทำกันอยู่ครับ บนพื้นฐานของภูมิปัญญาชาวบ้านเกิดจากประสบการณ์แห่งการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม วัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น ประมาณนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของนิยามป่าชุมชน
เพลินเลยฮะ ตอนนี้เราก็ ป้ายเสร็จเรียบร้อยครับ กำลังจะลงไปข้างล่างอีกที่นึง โอ้โหป่าจริงๆ ป่าจริงๆ
นี่อย่างเรื่อยเรื่อยเรื่อย
หืม
สรรพคุณคืออะไรพี่
อันนี้อะไรเฮีย
นี่ไงแก้หวัดขยี้ขยี้ดมนี่นี่นี่
ไหนขยี้อะไรเนี่ย
กินมาเลยเห็นไหม
โอ้หอมดี
อืม
ไปเรื่อย
<laughs> เป็นไงบ้างพี่
ๆหอมดีครับ
หอมป่ะ
หอมครับ
คือต้นอะไรแล้วเหรอ
เร็วรากนี่ไงอยู่ในก๋วยเตี๋ยวเนื้อไงกินนี่ไง เนี่ยรากมันเนี่ย
อืม
เนี่ย
ไหนเฮีย นี่เหรอ เข้าไปทำอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไง
อ๋อ
ผสมเป็นเครื่องเทศอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่
เออหอมว่ะ
ก่อนก็หาขายกันดิ
คล้ายๆขิงข่านะ
ใช่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไง ชมวิว สามสิบไร่อย่างเงี้ย ต้องอยู่ที่งบ
ถือว่าเสร็จเรียบร้อยครับกับภารกิจป่าบ้านลุกป่าเขา ส่วนผมกับเฮียก็เดินทางกลับป่าบ้านกันครับ ที่จะเหลือตอนนี้ก็มีแต่ภารกิจเราครับ พรุ่งนี้เฮียจะเปิดเตา เผื่อว่าเราจะได้ช่วยอะไรที่มันมีประโยชน์บ้างครับ ผมก็เลยขอเฮียค้างอีกหนึ่งคืน เพื่อที่จะได้เรียนรู้เรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติพื้นฐานในเรื่องของการทำถ่านเนี่ย คืนที่สองของการนอนป่าส่วนตัวของเฮียครับ เฮียเสิร์ฟอาหารเย็นเพื่อเพิ่มพลังหลังจากที่เราไปบุกป่ากันมาครับ เฮียเอาไม้หอมมาถากให้ดมอีกแล้วครับ ต้องขอติดเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการทำ
เวลาแทงออกมาแล้วมันจะดำ
ไม้หอมกฤษณาง่ายๆที่ใครเองก็ทำได้ครับ
เนี่ยใช้ได้หมดนะน้ำตาลน้ำตาลแต่ว่าอันเนี้ยเยอะเห็นไหมมันจะเริ่มดำขึ้นดำขึ้นยิ่งนานเนี่ยดำดำดำ
อืม
สมาธิไม่ได้ปรุงแต่งสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ค่ำคืนนี้ก็คงจะหลับไหลไปพร้อมกับกลิ่นกำยานและธรรมชาติอย่างสบายใจครับ เช้าในป่าส่วนตัวกับการฟังเสียงธรรมชาติที่เราสามารถจะสร้างเองได้ ผมเริ่มเก็บของที่จะเตรียมตัวเดินทางกลับครับ แต่ว่าภารกิจของผมเนี่ยยังไม่จบ
เฮียกำลังเปิดเตาที่เฮียเผาถ่านครับ
เฮียเล่าให้ผมฟังครับว่าเราจะทำพื้นที่เนี่ยให้มันมีรายได้ จริงๆแล้วเรามีรายได้ทุกวันแหละครับ ยกตัวอย่างถ่านนี่ก็เหมือนกันครับ ว่างก็มาเผา มันติดแล้วก็ทิ้งไว้ ไปทำงานอย่างอื่นต่อ ถึงเวลามันเสร็จก็มาเก็บเอาไปขาย สร้างรายได้จากป่าของเราเองอีกหนึ่งวิธีครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราจะสามารถสร้างมูลค่าจากป่าได้
ไอ้ท่อนริมๆอ่ะมันจะมีปัญหา
ถ้าเราเข้าใจมันครับ หลังจากภารกิจทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ผมก็เก็บของเพื่อที่จะเดินทางกลับไปสู้ชีวิตกันต่อครับ หวังว่าเพื่อนทั่วไทยไปไหนก็ได้ สำรวจป่าครั้งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจดีๆให้กับใครที่อยากทำพื้นที่ของตัวเองครับ วันนี้เพื่อนทั่วไทยต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ